เล่นง่าย <laughs> ยามลงลงยาก รอดบ่นี่ เว้ย จรวดเด้นี่ โอ้ย มองบ่เห็น นี่ซูมแล้ว คือ UFO มาอยู่ไกลๆ พอเห็นทางอยู่ติ
มันสั่นบ่เลิกบ่แล้ว
พ่อสิลงทางใดน้อนี่ นี่นั่นลงได้บ่นั่น มันคือเครื่องบินนี่หลีเอา แต่เสียงเครื่องนี่คือ แต่ว่าเสียงนี่แปลกๆ มันเสียงอันอิหยังถืกเครื่องนี่ เออ มันสิล่ะเสียงคือ เสียงคือเครื่องบินลำแดงๆ อันปีกโค้งๆ อันแหม ไปไข่เออแท้ ก็จะลงแต่ ลงได้บ่ล่ะ ได้ตัว สาธุ เย็ด เฮ้ย เครื่องบินลำปีกโค้งๆ แดงๆ อีหลีว่ะ พ่อต้องตั้งแล้วมันตั้งแต่ไกลๆ เครื่องบินเนี่ยคือเป็นจั่งซั้น
ลงเลยบัดนี้
จะลงแต่ อันที่พ่อมานี่พ่อบ่ได้ลง พ่อสิโลพาติ
บ่แล้ว มันลงบ่ได้แล้ว
พ่อสิลง แต่ว่ามันลงบ่ได้ มันต้องไปตั้งหลักอยู่ไกลๆ ว่ามันติ สิค่ำนะ
เห็นบ่ มืดโพด
เออ เบาเครื่อง
ขึ้นลงเลย
ครับ นี่แต่
เชี่ย โอ้โห เสียหลัก
แต่
เออ โอ้ย
อุ้ย โค้งเถอะ
เครื่องบิน
ห่างบ่นี่พ่อ
บ่เหลือ
ปีกหัก
โอ้ย
อุ้ย ฟาดแฮงเลย ขอสาธุ เป็นหยังบ่
โชคดีวะ
แต่
ขึ้นไหมวะเนาะ
หนูว่ามันตรงว่าเป็นหยัง เพราะว่าเมื่อกี้หนูบอกว่า ขอให้บ่เป็นหยังเด้อครับ พ่อ มันบ่เป็นหยังดอก มันถืกไม้ มันถืกหญ้า
โอ้ เบี้ยวว่ะ แม่นบ่
ก็ตรงอยู่เด้ล่ะ ขึ้น พ่อมันเล่นง่ายบ่
จักว่ะ โน่ โน่ จับซื้อนี่ดูโน่ ไป ไป ตัด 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 ตัดคลิปไหม